สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ต้นตระกูลครับ งานชุดนี้ก็ เป็น งานเดี่ยวครั้งพิเศษของผมนะครับ ก็คือเป็นการนำเอาผลงานจาก การแสดงเดี่ยวครั้งแรกกับครั้งที่สองมา แสดงร่วมกันนะครับ เป็นงาน ชิ้นเล็กๆบางส่วน แล้วก็ เป็นงานใหม่อีกหนึ่งชิ้น ก็รวมแล้วเป็น 31 ชิ้นก็คือเป็น เรียกได้ว่าเป็นการแสดงงานครั้งพิเศษแล้วกันครับ ก็ มีชื่อว่าแบบHer Wonder Solo Exhibition ก็คือเกิดจากการนำชื่อของ ทั้งสองงานมารวมกัน ก็คือเป็น งานครั้งนี้ แล้วก็ คอนเซปต์โดยรวมก็ คือจะเป็นเรื่องราวเดียวกันทั้งสองชุดอยู่แล้ว ก็คือเกิดจากการนำหญิงสาวตามอุดมคติส่วนตัว มาประกอบร่างมาประกอบ เรื่องราว ออกมาเป็นงานหลายสิบชิ้นใน การแสดง ครั้งนี้ครับ ก็คือ หญิงสาวตามอุดมคติบวกกับสีสันที่ตัวเองชอบ ทั้งหมด มารวมกัน ขอเชิญชวนมาชมงาน แล้วกันครับเพราะที่พาเลทก็เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยนะครับ ก็ มีโอกาสมีเวลาว่างๆก็ ขอเชิญชวนมาชมงาน ของผมแล้วกันครับ ก็จะมี 31 ชิ้นให้ชมกันครับ ก็ขอเชิญชวน ทุกท่านครับ